ลาบหมูคั่วแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องอ๋อ ลาบหมูคั่วฮ้อนๆจ้า พี่จ๋า do you want some?
Yeah. Nah, maybe.
<laughs> เดี๋ยวเห็นหนังหมูเราไปปะบ่ดีกว่ากับบ่แน่ว่าสั่นวะแต่เราบ่มักหนังหมูจ้ะหนังหมูทอดนั่นมัก ลาบหมูคั่วเป็นอาหารพี่น้องภาคเหนือเด้อแต่ว่าจะเสียวอีสานมาผสมนิดหน่อยค่ะใส่หมูบดลงไปเติมน้ำขั้นตอนนี้บ่ได้ใส่น้ำมันเด้อคั่วจนหมูของเฮาสุกดีแท่งบึ้มลงไปค่ะหนังหมูใส่ไปหลายๆคั่วคั่วคั่วต่อไปค่ะใส่น้ำพริกลาบเมืองเป็นน้ำพริกลาบเมืองของพี่น้องภาคเหนือค่ะน้ำปลาน้ำปลาร้าผงชูรสและรสดีโอ้ยบางคนก็สิว่าใส่ปลาแดกลงไปเฮ็ดหยังมาสั่นอุ้ยเจยมากค่ะปิดไฟเด้อปิดไฟแล้วแล้วก็สิมาใส่อันต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งผักแพ้วแล้วก็ใส่ข้าวคั่วตบท้ายไปอีกนิดหน่อยจ้า ลาบหมูคั่วแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องอ๋อ บักลิ้นไหม ลิ้นฝ่าเพกอ่ะ <laughs> จากสวนนะช่วยค่ะ อืม คือผู้สื่อว่า โดนละเจ๊ไม่ได้กินเมนูนี่ จ้า มุมคำยังไง อืม ดอกกระหล่ำสีม่วง เขาจะแนะนำว่าให้กินดิบเด้อ มันจะกรอบๆแนะนำให้ทำสุกอืม กรอบดีแซ่บ อืม รสชาติก็คือกะหล่ำดอกเลย <laughs> จ้า มีผู้หนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าให้เอาไปชุบแป้งทอดว่าซั่นโอ้เจอว่าน่าสนน่าสน จ้ะ เมนูนี่ ผัวเมิน <laughs> แคบหมูน่ะกินเด้ แต่ว่าหนังหมูต้มแบบนี้ก็กินได้แต่ว่าก็บ่ได้มักจังซี่แม่จ้ะจ้ะ แห้งดีบ่มีผู้ยาก <laughs> อืม อืม อยากน้ำบ่ เฮ็ดตามเลยเด้อ วิธีทำลงให้แล้วค่ะ ผู้ใดมักเครื่องในก็ใส่เครื่องในหลายๆเนาะ เจนี่เน้นหนังมันเถอะ วิธีคนอ้วน <laughs>